วันนี้ทุกคนแบบว่าให้ความสนใจกับเกมโปเกมอนมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะฮะ pre-register กันได้แล้วนะครับทุกวันนี้นะสามารถ pre-register ได้เลยนะครับ นี่ครับหลักๆคือทำคะแนนตรงนี้ ซาวน่าเล่นฉลาม ฉลามฮะพี่ไม่มีตัวละครฉลามอะ Water Shuriken นะ คือมันเก่งมากนะผู้ชมเคโกงะมันสามารถไฮบริดเป็นได้2รูปแบบนะฮะโจมตีระยะไกลระยะใกล้สามารถเปลี่ยนได้นะ แล้วยิ่งรูนเต็มๆคือมันเก่งมาก เนี่ยตัวใหญ่ป่ะฆ่าได้หมดเลย กี่ตัวก็ได้ฆ่าได้หมดเลย
お前はもう死んでいる。何？
เผลอหมดทีมมั้ยเนี่ยเผลอหมดทีมมั้ยเนี่ย หมดทีม5ตัว100แต้ม สบายสบายอะครับน้องๆโหดจัดนะฮะ โหดจัดๆเลยฮะน้องๆ เคโคงะพี่พูดเลยว่าพ่อ